ของคนที่เกิดวันศุกร์แม่ขอพูดคำนี้ละกัน แม่ขอพูดว่าพรุ่งนี้คุณอาจจะไม่มีโชคลาภไม่ใช่ว่าอาจจะใช้คำว่าโชคลาภไม่เข้า แต่ไม่ต้องเสียใจนะ โชคลาภไม่เข้า แต่คุณจะได้ทางไหนหรือปะคุณจะได้เงินจากการทำงาน คุณจะมีพลังจากสิ่งที่มองไม่เห็น คุณเห็นไหม อันนี้คืออะไร คุณเห็นไหมอันนี้คืออะไร คนที่เกิดวันศุกร์คุณเห็นไหมว่าไพ่ใบนี้คืออะไร แล้วด้านหลังของแม่คืออะไร ท่านบอกเลยว่าท่านไม่ได้มาเพื่อให้โชคลาภนะ แต่ท่านมาเพื่อที่จะให้อำนาจวาสนาแล้วเงิน เงินจากการทำงาน เงินจากการทำงาน ไม่รู้นะของคนวันศุกร์ขอปู่เอง ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแต่ขอปู่เอง แต่เรื่องโชคลาภปู่ไม่ให้ แต่ปู่จะให้เงินและให้ธุรกิจที่หนูต้องการจะหาเงินรายได้แบบหลักแสนหรือหลักล้าน เขาจะให้หนูแน่นอน ปู่จะสร้างโอกาสให้ เขาจะให้โอกาสหนู ปู่จะให้โอกาสหนูค่ะ ปู่จะสร้างโอกาสให้ ทำไมแม่ถึงมั่นใจว่าปู่จะให้โอกาส เป็นไพ่การถ่ายทอดวิชา คนแก่ถ่ายทอดวิชาให้เด็กโง่ๆคนหนึ่ง ที่กำลังร่ำเรียนอยู่นะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ถ่ายทอดวิชาให้เด็กคนหนึ่ง ไม่รู้หีรู้แต่นั่งอ่านหนังสือ ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิชาให้หนูอยู่ แสดงว่าตอนนี้คนวันศุกร์คุณจะสื่อสารกับครูบาอาจารย์ได้แม่นยำมากๆ หนูควรสวดมนต์แล้วแผ่เมตตาระลึกถึงองค์ปู่ครูบาอาจารย์ที่หนูเคารพ เพราะท่านพลังมาเต็มท่านกำลังจะช่วยเรา แต่ตัวเราเองข้อเสียของคนวันศุกร์นะ คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คุณขาดความมั่นใจในตัวเอง สภาวะจิตใจของคุณคือขาดความมั่นใจในตัวเอง ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะตอนนี้ มันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ จบเนี่ยวันศุกร์